เลยนะครับผม
ครับ แมนครับ
น้องซื้อยังครับน้องเก่งนี่
น้ำเพชรฟ้าครับพี่
น้ำเพชรฟ้านะครับผมเพื่อนมีลูกน้องเก่งเป็นตัวที่สองเนี่ยซื้อยังครับน้อง
ครับผม ครับพ่อใดครับ ตัวที่สองนี่ซื้อคำเปล่าครับ
น้องคำเปา
น้องคำเปล่า
รับชมซื้อยังครับน้องเนี่ยตัวนี้
อันนี้น้องปีใหม่ครับผม
น้องปีใหม่
ครับ
น้องปีใหม่ผมเป็นตัวที่สี่นี่เพื่อนเป็นไปตั้งซื้อป่ะครับน้องตัวนี้
ครับมีซื้ออยู่ครับพี่เก้าสยามครับ
ซื้อยังครับ เก้าสยาม
เก้าสยาม
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุภสุคนครับผมนะครับนี่ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องนะครับผมมาเบิ่งควายงามๆนะครับพี่น้องเปิดคอกเปิดฟาร์มครับมื้อนี้นะครับผมเปิดราคาพร้อมนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับผมไปทำความรู้จักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันไปชมกันเลยครับ น้องเก่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพี่
ครับผมนะครับมื้อนี้ก็ ไอ้นะครับมาเยี่ยมมายามน้องนุ่งนะครับพี่น้องทั้งน้องเม็กนะครับผมมื้อนี้ก็ อยู่กับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันนะครับผมน้องเก่งครับแนะนำตัวกับพี่กับน้องนะครับเขาซื้อยังครับผม
ครับผม ครับผมไอชื่อเก๋งครับพีรพัฒน์ราชภักดีครับผม
ครับ พีรพัฒน์ราชภักดีครับผมตอนนี้เขาอยู่บ้านไหนครับน้องเก่งตอนนี้
ครับผม ตอนนี้อยู่หนองเม็กครับ
บ้านน้องเม็ก
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ นะครับผมมือนี้ก็ นะครับไอ้ไส้ได้รับเกียรติครับจากน้องเก่งนะครับเปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับให้
ครับผม
พี่น้องได้รับชมนะครับว่ามีควายงามๆนะครับมาให้ชมนะครับก็ พร้อมเปิดแบงเนาะพี่น้องมักน้ำ
ครับผมเปิดแบงค์ครับพี่
ครับผมครับมื่อนี้ก็สิมีเสียงรบกวนแน่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าติดถนนไงเลยนะครับผม
บ้านอยู่ติดทางนะ
บ้านติดทางครับพี่น้องนะครับผมต้อง
ครับ
เรียกน้องเก่งไปต้องเรียกเสี่ยเก๋งนะครับพี่น้องครับ <laughs> ที่ติดทางครับพี่น้องนะครับผม
ครับผม
เอานะครับน้องเก่งครับไอ้ก่อนที่จะไปเข้าไปในนะครับการทำตัวควายตัวยังนะครับว่าความงามเป็นยังไงนะครับ
ครับ
น้องเก่งตะกี้เฮ็ดยังมาก่อนครับน้อง
ตะกี้ก็เฮ็ดงานประจำนี่แหละพี่
ครับผม
ครับผมก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้2 ปี3 ปีนี่แหละครับแล้วก็เลยว่าอยากอยู่นำพ่อนำแม่ครับ
2-3 ปีแล้ว ครับ
ก็เลยว่าซื้อควายซื้องัวมาเลี้ยงครับพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลยได้ศึกษาแหละครับว่าอ๋อ ควายมันเลี้ยงแบบนี้นะมันบ่ได้เลี้ยงแบบสมัยเก่านะครับ
ครับผม
ก็เลยได้มีโอกาสได้ ไปคุยกับพี่ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็แบ่งปันความรู้ให้ครับแล้วก็ได้
ครับ
จนได้พาไปเดินสนามไปอิหยังสิล่ะครับพี่
ก็คือว่า
ได้มาจับควายงามนำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผม วันนี้ น้องเก่งที่เขามาในควายสายพัฒนานี่จักเดือนจักปีแล้วครับน้อง
ครับ
แต่
ประมาณปีนิดๆนึงครับพี่ปีกว่าๆครับผม
ปีนิดๆเนาะ ก็คือว่าถือว่าเป็นมือใหม่กันเลยบ่
มือใหม่เลยล่ะพี่ <laughs> มือใหม่เลยล่ะเพิ่งเริ่มครับผมเพิ่งเริ่มครับ
ไม่จริงๆเลยเนาะเอาแบบไม่จริงๆเลยนะครับเนาะ นะครับผม พี่น้องครับนะครับจากที่บ่าวตั้มนะครับมาบึงในคอกในฟาร์มนะครับเป็นมือใหม่ก็จริงนะครับพี่น้องนะครับน้องเก่งนะครับผมแต่ว่าการจับควายของเพื่อนนี่บ่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะมีสมาชิกในคอกในฟาร์มนะครับหลายตัวนะครับมาให้พี่ให้น้องได้รับชม นะครับผมก็อยู่ประมาณ1 ปีเศษๆเนาะ1 ปีเศษๆกับผลงานการเข้าสนามกับบ่ธรรมดาให้กันครับพี่น้อง
ครับผมปี กว่านี่แหละครับ ครับ
นะครับของคอก ฟาร์มน้องเก่งทางฟาร์มน้องเก่งนี่เขาซื้อฟาร์มเสียงครับซื้อเต็มๆเนาะ
ซื้อสะมาเรียฟาร์มครับพี่
สะมาเรียฟาร์มเนาะ
แมนครับผม อยู่ติดถนนเลยครับพี่
ติดถนนเลยเส้นได้ครับเป็น
เส้น อุดรสกลครับ
อุดรสกล
อยู่ข้างด้านตาสั่งหนองเม็กเลยครับ
อ๋อด่านตาช่างหนองเม็กเลยเนาะ
ครับผมแมนครับอยู่ข้างกันเลยครับผมแต่เลี้ยวเห็นคอกควายอยู่หรอกครับ
ซ้ายมือครับพี่น้องนะครับ ผ่านไป เห็นอยู่เนาะ
ครับผม
เอินฟาร์มนะครับเอินของนะพี่น้องมีแต่เพื่อนงามๆครับพี่น้องนะครับ
<laughs> ครับ
เอามานี่ครับเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเพื่อมาเพื่อนมาเยี่ยมมายาม
ครับผม
เอาไอ้ขอเบอร์โทรน้องเก่งไว้เลยครับ088ครับผม
088-020-4462 ครับ
ไอ้ขอจากรอบนะครับ08โอเคครับน้องนะครับเป็น
088-020-4462 ครับ ไล่กับเบอร์นี้เลยได้อพี่
ไล่ไปเนาะเพื่อพี่น้อง
ครับผม
add ไลน์ให้ยังมานะครับผมวันนี้ก็จะมีมือน้ำครับพี่น้องนะครับผมก็เป็นน้องของน้องเก่งนะครับมา
ครับ
กับ
ผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ผู้ช่วยนะครับเป็นมือน้ำนะครับผมเอาวันนี้ครับพ่อนะครับนี่พี่น้องก็เห็นครับบรรยากาศดีครับพี่น้องนะครับผมที่ถนน นะครับพี่น้องเพื่อผ่านไปผ่านมาก็นะครับมาเยี่ยมมาแวะได้นะครับผม
นิ่งลูก
วันนี้เขาจะมาเบิ่งตัวแรกกันนะครับของ น้องเก่งเอามาให้ชมนะครับผมตัวนี้ได้เราตั้งชื่อป่ะครับน้อง
ครับมีซื้ออยู่ครับพี่เพชรน้อยครับ
ชื่ออย่างน้อง เพชรน้อยนะครับน้องเพชรน้อยนะครับพี่น้อง
ครับผม
น้องเพชรน้อยเสื้อไซส์เราก่อเป็นไงครับน้อง
เป็นเหล้าเกาอุทัยครับเป็นกล้วยอุทัยครับผม
เราเกาอุทัย แบ่งไปมาจากท่าพุ่นบ่
แบ่งมาจากทางพุ่นเลยครับ
อ๋อนะครับผมตอนนี้อายุอานามเพิ่นจักปีจักเดือนนะครับ
ตอนนี้ปี5 เดือนจะเข้า6 เดือนครับ
ปี5 เดือนจะเข้า6 เดือน
ครับผม
นะครับ โอ้นะครับพี่น้อง
สูงอยู่ประมาณ130นี่แหละพี่ประมาณนี้ครับครับผม
ประมาณ 130เนาะ
ประมาณ 130
ปี5-6 เดือนครับพี่น้องนะครับแต่ว่า
930
โอ้นะครับอัตลักษณ์เพิ่นนี่ก็ชัดเจนเลยนะครับผม ลำต้นลำโตเพิ่นดี
ครับ
นะครับผมปี5-6 เดือนแล้ว130นะครับ ขอแข้งขอขาข้ออ่องนะครับ เงาเนาะน้องเกณฑ์เนาะ
ครับผมยาวอยู่ครับตัวนี้ครับ
เงานะครับถือว่าเงาเลย นะครับนี่เป็นสาวหน่อยที่ว่า โอ้สวย นะครับ
นิ่งๆลูก
นี่ก็มีสมาชิก7-8 ตัวเนาะมาให้พี่น้องในเบิ้ง
ครับพี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณบ่ฮอด10หรอกครับประมาณนี้
ครับประมาณ7-8 ตัวครับพี่น้องนะครับ ให้เบิ้งให้พี่น้องให้รับชมนะครับ เราเกาอุทัยเนาะเป็นว่าเนาะ
แมนครับเป็นควายอุทัยครับผม
ครับเป็นควายอุทัยเพื่อนพี่น้องนะครับนี่
ครับ
ครับก็ที่อยู่
นิ่งๆลูก
นะครับ ตาแต้มตานะครับ ข้ออ่อง
ครับอัตลักษณ์ชัดเจน
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับนี่เบิร์ดครับ
นะครับ
เป็นควายเชื่องนะพี่กินยาเก่งครับ
ตามที่ยายเห็นนี่เชื่องทุกตัวเลย
แน่นครับเชื่องทุกตัวควายนี่จับได้ครับจับได้ขี่ได้ครับ
เชื่องทุกตัวจะว่าอยู่ นะครับผม จับได้ขี้ได้นะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยตัวแรกนะครับ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องนะครับ โค่นหางนะครับทายวันนี้นะครับ ม้วนนะครับ กิมหน่อยนะครับผม
เพชรน้อยน้องเพชรน้อยครับ
เพชรน้อยนะครับผมนี่หัวนม แข้งขาดีนะครับ เอาไม่พี่น้องครับชมอันนี้เปิดแล้วบ่น้องในเกมนี่
เปิดอยู่ครับผม
เปิดอยู่เนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องเพิ่นมักน้ำเนาะ
ครับผมถ้าพี่น้องมักน้ำกะมาคุยกันครับผมเปิดไว้
นะครับเขาก็ มาคุย
ขีดหนึ่งพอดี
100,000 บาท
ครับ
100,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
สาวน้อยนะครับตัวแรกนะครับ
ครับ
ปี5 6 เดือนแล้วเนาะ
ปี5 เดือนครับพี่
ปี5 เดือนนะครับ
ความสูงกับ
กับความสูง130บ่
ประกันที่129ครับ
สาวเก่าเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องนะครับนี่ เป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับลำต้นลำโตนะครับผม สวยเลยนะครับนี่ เพิ่นเป็นดอกสีออกทองๆเนาะดอกเหล้าบ่
ครับ แมนครับออกท่องครับ
ออกทองเนาะเป็นสีออกดอกเหล้า
ครับ
นะครับ โอ้ถ่ายมันสวยนะครับนี่ลำตัวยาวดีพี่น้อง
ครับผม
นะครับนี่ แบ่งทุกตัวน้อยฟ้าเนาะ
แบ่งทุกตัวครับพี่
พอแต่พี่น้องมักน้ำ
ครับคันพี่น้องมากกะแบ่งให้ครับแบ่งไปเลี้ยงบ่ได้แพงจักตัวเลย
นะครับ แบ่งให้ ไม่ได้แพงจักตัว
ครับผม
นะครับเอานะครับแดดฮ้อนพี่น้องนะครับน้องเพิ่นกระสีห้วนเนี่ย
ครับ
นะครับน้องเก่งนี่แบ่งพี่น้องเปิดไว้อยู่100,000เนาะ
100,000 บาทครับผม
100,000 บาทนะครับเป็นกล้วยสายอุทัยครับพี่น้องนะครับก็
ครับ
มาเบิ่งต้นโตหน้าคอกหน้าฟาร์มเอานะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อไปแล้วครับน้องเก่งเป็นตัวที่สองนี่ซื้อยังครับน้อง
ครับผม ตัวที่สองนี่ซื้อคำเปล่าครับ
น้องคำเปา
น้องคำเปล่า
เป็นยังก็ตั้งซื้อว่าคำเปามาจากไหน
อันนั้นเจ้าของเก่าเพิ่นตั้งมาให้ <laughs> ครับกับว่าได้เปลี่ยนไปเอามากับว่าได้เปลี่ยนเลยครับ
อ๋อนะครับบ่เปลี่ยนซื้อเลย นะครับเป็น ครับผมเป็นน้องคำเปาเนาะ
ครับ
น้องคำเปานี่เพิ่นเสื้อใส่เราก่อนไปนี่น้องบอกอีกส่วนฟังหน่อย
เป็นลูกเก้าเจริญครับลูกของพ่อเก้า
ลูก พอเก่าเลย
ครับผม ลูกพ่อเก้าเจริญแต่ว่าแม่เพื่อนนี่เป็นควายเราเก่า อุดรนี่แหละครับ
กล้วยงามอุดรเท่านี้เนาะ
ควายงามอุดรครับ
โอ้พี่น้องนะครับผม
เป็นควายพัฒนาครับ
ไว้เพิ่นก็ยืนเฉิดดีแท้เนาะ
ดีบ่แต่บ่ท่านได้เดินสนามได้พี่
โอ้ย แม่นบ่ยังใบยางอยู่บ่นี่
ว่าจะเอาไปไอ้พุทธินี่แหละครับไปทุ่งฝน
ครับผมเขาจูงคนในพี่น้องเบิ่งได้นะ
เอาลูกมา
นะครับผมนี่ น้อง ลำเปล่าเลย
คำเปล่าครับคำเปล่า
คำเปล่าเนาะโอ้พี่น้องนะครับ เป็นลูกสาวเก่าเจริญครับพี่น้องนะครับผมนี่ นะครับแม่เพิ่นเป็นควายงามอุดรเท่านี้เนาะบ่
แมนครับ
เห็นแม่เพิ่นบ่น้อง
ผมบ่เห็นแม่เพิ่น
สูงไรแม่เพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกบ่
บ่แน่ใจต้องถามพ่อครับพ่อเป็นคนไปเอามา
แต่ว่าเบิ่งจากลำต้นลำตัวของลูกเพิ่นแล้วน่าจะ40บวกอยู่
ครับ
นะครับน่าจะ40กว่าอยู่นะครับแม่เพิ่นนะครับเพราะ
แม่เพิ่นน่าจะสูงอยู่ครับ
ว่าลูกเพิ่นโอ้นะครับ
ครับตอนนี้ลูก 134ครับ 134 135นี่ครับประมาณนี้พี่
จัก ครับ ประมาณนี้เนาะ 34 35ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับนี่ ลูกสาวก้าวเจริญว่าซั่นนะครับ
ลูกสาวก้าวเจริญแมนครับ
โอ้นะครับขวัญเกี่ยวงามนะครับ แบ่งมาทางไหนอะไรถามเนี่ยท่าน
สะ
บอแบ่งมาทางไหนท่านดอกแบ่งมาทางไหน
ฮะ อันนี้
เพิ่นก็แบ่งให้เลย
พ่อไปเอามาจากไหนวะน้องบัวลำพู
น้องบัวลำพู
ครับ
บู๊ยพี่น้องนะครับ มึงครับพี่น้องนะครับนี่อัตลักษณ์เพิ่นนะครับนี่
ครับ
ขวัญซองทางนะครับตาเตี้ยม
นิ่งครับยืนนิ่ง
โอ้นะครับบ่ธรรมดาสาวน้อยตัวนี้ นะครับยางสนามได้เลย
ครับเป็นสายเดินสนามเหมือนกันครับ
นะครับ นี่ นะครับเขาสวยเลยนะครับข้อนี่เป็นลันลันพี่น้องนะครับ
นิ่งๆลูกนิ่งๆ
เป็นลันเลยนะครับ โอ้นะครับบ่ธรรมดาสาวน้อยตัวนี้
ครับผม
นะครับน่าสนใจเลยนะครับ ขาไงนะครับคอแข้งคอขาดี นะครับ ไทยนะครับสวยเลยนะครับวันนี้เกือบตกสวงเลยเนาะน้องเนาะ
ครับผมแมนครับ
เกือบตกสวงพอดีเลย
ควรตกสวง
เกือบตกสวงนะครับ
หาบเขาหาบน้ำครับสองฟังเลย
แต่ว่าหางเพิ่นนี่ก็จะได้เปรียบเรื่องหางเนาะ
ครับผม
หางนี่เงา
กกหางพุ่มหางหางเป็นพัวหางยาวดีอยู่ครับพี่
ครับ นะครับ
หางยาวดีอยู่ ท้ายบักเน่าตัดได้นี่
นะครับสะอ่อนนะครับพี่น้อง
งามครับแม่นี่งามอยู่
นะครับ งามๆเลยหางนี่เงาติดตกดินนะครับพี่น้องนี่
ครับผม
พ้นหางไงนะครับ
ก็ตั้งใจว่าถ้าบ่มีพี่น้องมาแบ่งก็จะเป็นแม่บล็อกล่ะครับ
เป็นแม่บอกประจำคอกเขาเนี่ยเนาะประจำคอกประจำฟาร์มเขา
ครับผม ครับผม
นะครับยืนสวยครับพี่น้องนะครับยืนสง่าเลยครับพี่น้องนี่
ครับยืนสง่าครับ
นะครับยืนนิ่งเลยนะครับนี่ ปี5 เดือนนี่น้องมั้ย
ปี 7 เดือนครับพี่
ปี 7 เดือนเนาะ
ครับผม
134ล่ะ
134ครับ
โอ้นะครับ
เก่งมากครับ
งามเลยครับพี่น้องนะครับก็จะมี นะครับ โอ้อธิบายจังไงครับพี่น้องนะครับมาหาน้องเกียงนี่บ่ผิดหวังนะครับในของในฟาร์มเพื่อนนะครับ
ครับผม
นี่
แวะมาหาเลยครับพี่มากินน้ำกินข้าวครับผม
เย็นกันเนาะ <laughs> นะครับตัวที่สองนะครับ โอ้งามนะครับสอนนะครับบ่ตังกระสอนพี่น้องนี่
ครับ
นะครับ ต้นโตเพื่อนนี่โอ้ นะครับบ่ธรรมดา นะครับ วันนี้ เปิดราคาไปไรนะน้องเกียงนี่เปิด
ตัวนี้ไอ เปิดไว้35ครับ
ไป350,000
เปิดไว้3แต่ต่อรองกันได้ครับพี่ก็เขามาเบิ่งกันก่อนครับว่าอยากให้ซื้อในเน็ตจังซี่นะเขามาเบิ่งอยู่หน้าฟาร์มเลยครับ
350,000ครับพี่ ตัวรองไหนเนาะ เพราะว่า
เพื่อ
มาเบิ่งต้นโตเนาะ
แม่นครับเพื่อบ่มักกันนะ
เพื่อบ่มัก
เพื่อมักเพื่อบ่มักจังใดก็เขามาเบิ่งครับ
แม่นแม่นแม่นครับพี่น้องนะครับ
ราคานี่ผมบ่ได้อันนี้ดอกคันพี่น้อง
บ่ตายตัวเนาะ
มักคือกันก็เอาไป
แบ่งเท่า
แบ่งให้เราครับกับแบ่งให้ไปเลี้ยงครับ
นะครับ
ไปพัฒนากันครับ
นี่ครับหน้าเพิ่นสวยแฮงนะพี่น้องนะครับนี่ แม่เพิ่นก็เป็นควายงามอุดรมาเท่าเนี่ยเนาะ
แมนครับผม
แต่ว่าต้นโตเพิ่นดี
ครับ ได้พอมาหลายอยู่ครับ
นะครับ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับผม
ลูกสาวก้าวเจริญ
งามนะครับเปิดไป350,000ครับพี่น้องนะ
ครับผม
ครับเป็นแม่บอกแม่รักได้เลยสบายเลย
แมนครับ
นะครับเพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่
อนาคตแม่บอกครับอนาคตแม่พันธุ์เลยล่ะครับนี่
เนื้อหนังสีชมพูนะครับซอนตัวนี้
ครับ
นะครับ
เอาไปอีกจักปีนึงก็สมได้แล้วครับพี่
เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
โอ้งามงามนะครับนี่นาสวยเลยนะครับตัวนี้ เก่งไป350,000เอา
ครับผม
นะครับเปิดเพื่อพี่น้องไปนะครับมากับมาต่อมาชมเบิ้ง
ครับ
นะครับผม เอานะครับน้องเก่งครับน้องเก่งนั่นตัวที่3เนาะ
ครับพี่ตัวที่สามครับ
เป็นตัวที่3 ที่ไม่พี่น้องรับชมซื้อยังครับน้องนี่ตัวนี้
อันนี้น้องปีใหม่ครับผม
น้องปีใหม่
ครับ
น้องปีใหม่ เพิ่งเกิดปีใหม่บ่
แมนครับเพิ่งเกิดปีใหม่วัน้นี้
โอ นะครับเพิ่งเกิดปีใหม่ครับพี่น้อง นะครับน้องเก่งก็ได้ตั้งชื่อว่าปีใหม่
เพิ่งเกิดช่วงปีใหม่ เอานิ่งๆลูกนิ่งๆอันนี้
นะครับ เพิ่นเป็นเสื้อไซส์ละกว่าเป็นน้องตัวนี้
พ่อเป็นผู้พญาครับ
พอเป็นผู้พญาเนาะ
ครับผู้พญาบันเสี่ยงเฮานี่แหละแต่ว่าอัน
มันเชี่ยวเนี่ยเนาะ โอ
ผมบ่มีเอก้สารเพิ่นตอนเอามา
อ๋อครับครับครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบื้องต้นตัวครับพี่น้องนะครับนี่
ครับ ให้ลูกมาหมุนหมุนมา
เบื้องไทยเบื้องหางพี่น้องครับ
หมุนมาให้พี่น้องเบิ่งมา
ครับให้พี่น้องงานลูกนะครับยืนได้สวยลูก
เชิดก่อน
นี่นะครับก็ กึ่งโชว์กึ่งเปิดได้พี่น้องเด้อนะครับมักก็ค่อยว่านะครับผม
ครับ ครับตัวนี้อันอัตลักษณ์เด้อพี่
เป็นยังไงแน่พี่ไล่พี่น้องฟังเนี่ย
อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำครับเขา
เบื้องรอบๆกันก่อน นะครับนี่
นั่นครับ
โอ้นี่นะครับนี่
อ่อง ครับเอิกบะพร้าวดีครับผมอ่องข้อ
ผมคู่สองทางเลยนะครับ อ่องข้อ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนแตกบัวพร้อม
แมนครับ
บักพร้าวนี่ซื้อว่าที่ไปหนานะครับกล้วยนี่
ครับ
นะครับ โอ้นะครับบ่ธรรมดา
อันแม่เพื่อนนี่เป็นเขาอันเขาเล่
เขาเล่
ครับ
เปิดเงาเนาะ
เล่เล่
อ
เล่นั่นแหละครับแมนครับเล่บานออกนี่เห็นว่าสังเกตว่าเพื่อนที่เขากำลังจะบานออก
๋อเนาะ ครับ ครับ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 นี่นะครับ
ครับ
แม่ไม่เป็นสายใดเนาะพ่อหูบ่
แม่เพื่อนเป็นสายไอ้ควายงามอุดรเฮานี่แหละครับ แต่ว่าอัน
นะครับ ก็
คันลึกๆลงไปนั่นก็ยังบ่รู้
โอ้ถ่ายเป็นไงเนาะถ่ายบนเลย
ครับหกหางพุ่มหาง
นะครับพี่น้อง
หางง่ายดี
บ่ธรรมดานะครับนี่
ครับบ่ธรรมดาตัวนี้
นะครับน่าจะ
ตัวนี้ลูกสาวละ
โอ้สะอดนะครับ
ครับผม
<laughs> เอานะครับนี่โอ้ นะครับ อ่างเงาเนาะเงา
ครับ
หรือว่าเงาเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ
ตัวนี้ผมเลี้ยงอนุรักษ์นะพี่
อนุรักษ์
ครับผม
ได้กินหัวอาหารมันน้องอยู่นี่
กินครับ
ก็มีเนี่ยเนาะเสริมเนาะ
ครับมีแหน่มีห้ำแหน่ครับเรื่อยๆครับ
นี่เนี่ย เสริมอาหารนะครับเพราะว่า
น้ำเลี้ยงดีครับผม เขาก็ให้กินยาสดแหน่ให้กินฟางครับ
โอ้นะครับบ่ธรรมดาเลยนะครับ ครับฟางแน่หัวอาหารแน่เนาะเสริมกันไปเนาะ
ครับผม ครับ
สะอาดสะอาดนะครับผมต้นโตดี
หลายสุดก็แม่นให้นอนนั่นแหละอยู่นี่
นอนเลยกินแล้วก็นอน
<laughs> กินแล้วก็นอนอย่างเดียวครับ
นะครับกินแล้วก็พักผ่อนครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
ปาดนะครับสวรรค์ไร
เอาลูกมามานี่มานี่
นะครับนี่ตั้งปีจะเดือนแล้วน้องเพิ่นอายุ
ตัวนี้ปี9 เดือนครับพี่
ปี9 เดือนสูงเท่าไหร่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ สูง
น้อง
129ประกัน128ครับ
128เนาะเอาประกัน128แต่ว่าน่าจะเฉียด30ครับพี่น้องนะครับจากสายตา
ครับผม นิ่งๆ ครับผมครับผม
ที่บ่ต่ำเบิ้งนะครับนี่ เบิ้งต้นโตเดี๋ยวให้พี่น้อง
ก็ยังไปได้อีกอยู่ครับ
เบิ้งรอบๆกันก่อนนะครับนี่มันก็สิฮ้อนพี่น้องเพราะว่าช่วงมาเที่ยงครับพี่น้อง
เอ๊ะ แมนครับ
นะครับมันก็อยากลงน้ำก็ยังแหละนะครับนี่
อยากฮอนละอยากฮอนละ
นะครับต้นโตน้องยังขึ้น
ปีใหม่น้องปีใหม่ครับผม
น้องปีใหม่เนาะ บ่ต่ำกับลืมพี่น้องนะครับกล้วยน้องเก่งหลายนะครับ8 9 ตัว 10 ตัวหมดครับพี่น้อง นะครับนี่
<laughs> ครับหนึ่งลูก
ถ่ายเพิ่นนะครับถ่ายบักนาวตัดเลยนะครับบน
ครับ
สวยหางนี่บ่ต้องห่วงครับ
สวยครับตัวนี้งามครับ
ตกดินครับพี่น้องเกือบตกดินครับอีกคืบเดียวแล้วตกดิน
ครับ
นี่
พี่น้องกับมาเบิ้งแต่ตัวนี้ล่ะ
แม่นบ่ มาวนเรื่องตัวนี้แหละแม่นบ่พี่น้องก็ได้
<laughs> มาเบิ้งแต่ตัวนี้ล่ะแห่งว่าท่านได้แบ่งเพิ่นไป
น้องปีใหม่นะครับผม
ครับมาจากขอนแก่นมาจากหนองบัวกับมาเบิ้งนี่ล่ะ
นะครับสวรรค์นะครับ
แป๊บหนึ่งลูก
เอานะครับเบิ่งความงามของน้องปีใหม่กับข้าวเนาะก็มันก็เป็นลูกผู้พญา
ครับผม ครับเป็นลูกผู้พญาครับแต่ว่าบ่มีเอกสารนะพี่ครับ
นะครับแม่ก็เป็นสายอีสานบ้านเฮา งามๆนะครับต้นโตดี นะครับนี่อ่ะนะครับเบิ่งด้านหน้าเบิ่งก่อนนะครับมันเก่งบ้าไปแล้วเนี่ยเพิ่นไปได้ไปไหนเนาะ
ตัวนี้
ตอนนี้
สามเพียงไหมครับ
สามเพียง
ต่อกับต่อรองกันได้คือเก่าแหละครับผม
ตอนนี้เขาเนาะ
ครับ
สามเพียงพี่น้อง นะครับ300,000นะครับสุนทวนเลยนะครับ
ครับ ต่อรองกันได้ครับถ้าพี่น้องมักน้ำกะมาคุยกันมาเบิงตัวจริงอยู่หน้าฟาร์มเลย
ต่อรองกันได้ นะครับ หนาตึบเลยครับนี่แค่รอแค่หลังเพื่อน นะครับงามๆสวยๆนะครับ
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
น้องปีใหม่นะครับผมนี่
น้องปีใหม่ครับ
โอ้นะครับอัตลักษณ์เพิ่นก็ถือว่าครบเนาะ
ครับผมอัตลักษณ์ครบ
ขอเนื้อหนังสีชมพูนะ
ครับ
คอแข้งคอขา
ผิวสวยครับพี่ผิวสวย
นะครับเรียบหน่อยดีเนาะ
เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยกอดเขาในดี
หน่อยดีนะครับ ขอตัวในสวยเลย นะครับนี่พี่น้องนะครับนี่เบิ่งเล็บเบิ่งยังให้กัน นะครับเนื้อหนังสีชมพูนะครับนี่
ครับผม
ถุงเท้าขากำไร
เชื่องครับตัวนี้เชื่อง
นะครับ เอาน้องเก่งเอาตัวต่อไปแล้วครับพี่น้องจะฮอนนะครับผมเนาะ
ครับผมโอเคครับ
น้องจะฮอนแล้ว
มาลุกมา
น้องเก่งเป็นตัวที่สี่เนาะ ครับผมพอดีแดดฮ้อนครับพี่น้องนะครับน้องก็
ครับผม
ฮ้อนแน่นะครับผมเป็นตัวที่สี่นี่เพิ่นเป็นให้ตั้งชื่อป่ะครับน้องตัวนี้
ครับมีชื่ออยู่ครับพี่เก้าสยามครับ
ชื่อยังครับ เก้าสยาม
เก้าสยามครับผม
อันนี้คือตั้งมาจากชื่อพ่อเพิ่นบ่
แมนครับเป็นลูกเก้าเจริญครับเป็นลูกพ่อเก้าเจริญ
อ๋อ เป็นลูก ชายเก้าเจริญเนาะ
ลูกชายเก้าเจริญครับ
ไอ้ถามนะครับจักเดือนจักปีแล้วน้องตัวนี้
อันนี้9 เดือนพอดีพี่
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง137ครับประกัน 136ครับ
37 9 เดือน137 บาทตัวพี่น้อง
แมนครับ
โอ้นะครับว่าธรรมดานะครับนี่
ครับว่าธรรมดาอีหลีตัวนี้
ลูกชายเก้าเจริญนะครับผมนี่
ครับ
เปิดนะครับสวรรค์สวรรค์พี่น้องนะครับ9 เดือน137นะครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าโอ้โหนะครับมาดีมากนะครับ
แมนครับผม
ถือว่ามาดีเลยครับพี่น้องนี่นะครับแข้งขาเงา
ขาเง่าดีครับตัวนี้
บุญนะครับนี่
ครับ
ค่อยจะใหญ่ไปหนาครับพี่น้องนี่
ครับผม
ตัว9 เดือนนะพี่น้องมึง เดี๋ยวต้องแก้ปากครับพี่น้องเอ้ยนะครับสวรรค์อะไร ของน้องไส้นะครับนี่แข้งขาเพื่อนนี่โอ้ย นะครับไม่ต้องเว้าถึงเลยนะครับ9 เดือนพี่น้อง
9 เดือนครับพี่ฟังบ่ผิดดอก <laughs> ผมก็จนตกใจเหมือนกันผมก็จน
ตัวนะครับพี่น้อง
เห็นเราผมก็โอ้ยแต่เอามาเลย
โอ้นะครับ ปวดโพนะครับ อายุ9 เดือนนะครับ
9 เดือนครับ
นะครับ มาเบิ้งต้นโตเพิ่นนะครับ รอบๆเบิ้งถ่ายเบิ้งหางเพิ่น นะครับ เราต้องขออภัยพี่น้องเด้อนะครับผมพอดีน้องห้อนแห้งนะครับ นะครับนี่นะครับขาเป็นที่ยังน้อง
ขาอันเสือกฮัดมือแรก้
เชือกบ่ โอ เชือกคัดมาตอนมาเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้นะครับ
เสือกฮัดมือแรก
สะอ่อนสะอ่อนนะครับ
บ่ท่านได้เห็นนะ
ครับผม9 เดือนกับความสูง137น่าจะบวกได้บ้านนี่
บวกครับอันนั้นอันนี้วัด2
นะครับ
อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับ
ไม่เบื้องหน้าเขาบนได้บ้างนะครับ
ครับ
นี่นะครับนี่ โอ้เขาเปิดสวยเลย
เขาเปิดสวยครับพี่
ขนสองทางตาเตี้ยมนะครับ
ครับ
คออ่อง
แมนครับ
บอกพร้าวนี่โอ้นะครับนี่
แต่บกพร้าวใหญ่ครับตัวนี้
คุ้ยยังไงไปนาครับพี่น้องนี่นะครับ
ครับ แข้งขาคอขานี่บ่ธรรมดาอีหลี
คอขาเล็บหน่อยเนาะ
ครับ ครับผมเล็บหน่อย
โอ้ยสะอ่อนพี่น้องนะครับ
ครับ เป๊ะครับตัวนี้
เพิ่ งยังไงกับสะอ่อนนะครับผมนี่ ถ้าได้อายุเพิ่นเนี่ยโอ้บ่ธรรมดานะครับนี่เขาสนามสบายเลยนะครับเรียกว่าเป็น
ครับ
พอพันธุ์ที่ดีในอนาคตเลยนะครับผมนี่
ครับผม
ไอ้เบิ่งไข่เพิ่นนี่นะเป็นไงนะครับผม
ไข่เพียงได้พี่
ไข่เพียงเนาะ
ครับผม
โอ้เนื้อหนังสีชมพูดีนะครับ น้องก้าวสยามเลยเนาะ
เก้าสยามแมนครับผมเก้าสยาม
ก้าวสยามพี่น้องนะครับนี่
ลูกพ่อเก้าเจริญ
9 เดือนนะ <laughs> นะครับสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนนะครับขวัญกระเกี่ยวสวยเลย
ครับ
นะครับไทยกับสีใหญ่โอ้สูงไปหนานะครับ
ขวัญตกสวงดีครับ
ยกสูงนะครับไทยยกสูงเนาะ
ครับผม
เงียบราคาให้นะตัวนี้
ตัวนี้ขันพี่น้องมักเด้อผมว่าจะเปิดจาก สี่เพียงเลยพี่
สี่เพียง
ครับผม
400,000เนาะ
ครับผมแมนครับ
เอาเปิดแล้วครับพี่น้องนะครับผมนี่ นะครับเปิดเลยพอพันครับนี่นะครับเขาตากรรมการผู้ใดกะนะครับลองมาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเพราะมันยืนดีเนาะ
แม่นครับพี่นิ่งครับค่อนข้างนิ่งขันจับแบบนี้ครับ
ยืนดียืนดียืนดี นะครับเพราะว่าก็ น่าจะได้ ทั้งพอเนาะนะครับเรื่องการยืนการยั้งนี่ก็
ครับ ครับผม
โอ้ว่าธรรมดาแม่มันสูงแล้วพี่น้องนี่ความสูงมัน
ได้ อันได้ก่อนพี่
แม่หูว่าคนสูงอะไรแม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่น
เป็นตาได้เนาะ
แม่เพิ่นเป็นเพชรอุดรนะเอ้ยบ่แม่น
เป็นเพชร อุทัยหรือเปล่า
ครับน่าจะอุทัยครับเพราะอันแม่เพิ่นบ่สูงปานใดเด้ครับผมเห็นอยู่
บ่สูงมาได้บ่
เห็นแม่เพิ่นอยู่
ครับ
ครับ
แม่บ่สูงมาได้แต่ว่าใจลูก
แม่บ่สูงปานใดครับแต่ว่าจ่ายลูกออกมาดีแห้งครับ
นะครับ แม่เพิ่นนี่140กว่าได้บ่ประมาณ
น่าจะประมาณ140ได้อยู่พี่
40กว่าเนาะนิดๆเนาะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าใจโดดมากครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่
จ่ายลูกออกมาขนาดนี้
โอ้นะครับบ่ธรรมดา
ก็มีอยู่ครับ140อยู่
นะครับ นี่ เปิดไป400,000เนาะ
เปิดไว้400,000ครับพี่
เปิดไป400,000นะพี่น้องอ่ะนะครับ ก็ลองมาเบิ่งนะครับมีสมาชิกนะครับหลายตัวนะครับนี่ นะครับ สมาชิกหลายตัวเลยนะครับก็ เปิดของกล้องเก้าสยามไว้นะครับเปิดไป
ครับผม
400,000นะครับนี่พี่น้องนี่นะครับ9 เดือนครับความสูง 137
เขามาเบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่เขามาเบิ่ง
เนาะ อ่ะโอเค
หน้าฟาร์มเลย เขามาเบิ่งอยู่คอกเลยครับ
นะครับเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อ
จังสิได้เห็นตัวจริงกันเลยนะว่า เป็นจังใดนี่บางเทื่อ
มาจับมาลูบมาบ่ายเบิ่งเนาะ
แม่นมาจับมาลูบมาบ่ายเบิ่งครับคัน
ข้าที่เป็นเจ้าของกันก็ได้กันได้ก็
แม่นครับ คุ้ยมันมีเจ้าของล่ะทุกตัวล่ะครับ
นะครับ นะครับ เอา
หาเทื่อเขาจับแล้วมันแม่น
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับน้องมานี่
ครับ
ครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับตัวที่หาเนาะ
เอาเลย ครับผมพี่
นะครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมเป็น ก็ถือว่าเพชรงามนะในคอกในฟาร์มเลยนะครับผม
ครับ แม่นครับ
น้องซื้อยังครับเมื่อกี้นี่
น้ำเพชรฟ้าครับพี่
น้ำเพชรฟ้านะครับผมเพิ่นมีลูกพ่อใดครับน้อง
ครับผม เป็นลูกเพชรมงคลครับ
ลูกเพชรมงคล
ครับผมเป็นหลานเพชรอุดร
ร้านเพชรอุดร
ครับพี่
ป้าดพี่น้องนะครับนี่ ก็ถือว่าที่เด็ดนะครับของ
ครับ
คอกของฟาร์มเลยตอนนี้อายุน้องเพิ่นรายอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้2 ปี 6 เดือนครับ
2 ปี5-6 เดือนเนาะ
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
6 เดือนประมาณนี้นะครับผม ไอ้ถามก่อนเนี่ยมักจังไดครับแม่นี่คือเอาน้ำมาประจำคอกประจำฟาร์มนี่
ไอ
เป็นจังได
ตอนแรกที่เพิ่นไปเอานี่ผมบ่รู้เด้ พ่อกับแม่เพิ่นไปจับมา
ครับ
ครับ ตอนแรกบ่ได้เป็นแบบนี้ครับ
โอ
อันนี้เอามาเจ้อน้ำเลี้ยง
เจออัดเนี่ยเนาะน้ำลงน้ำเลี้ยงเข้าไป
เจอคักแน่
โอ้นะครับบ่ธรรมดานะครับน้อง
<laughs> นิ่งๆลูกนิ่งๆ
นะครับ สูงตัวนี้สูงตัวนี้
138บวก
138 38บวกเนาะ
ครับ138บวก
เพราะว่า ผลงานมันเป็นไง
ผลงานมาครับล่าสุดนี่
ตอนนี้ ล่าสุดเลย
ล่าสุดกับไปได้ร่องแชมป์ครับ อยู่อำเภอเพ็ญครับ
รองแชมป์อำเภอเพ็ญ
งาน วิถีคนวิถีควายครับ
ครับผม อยู่อำเภอเพ็ญครับพี่น้องนะครับได้
ครับผม
ดีกรีกันรองแชมป์เนาะ
ครับดีกรีร่องแชมป์ครับ
อันดับ หนึ่งนะครับพี่น้องนี่นะครับ บ่ธรรมดานะครับผมนี่
ครับผม เนื้อหนังมาเต็มครับตัวนี้ กับบ่ถือว่า ขี่ได้ดอก
โอ้บ่ธรรมดานะครับพี่น้องคันติดรางวัลเนี่ยนี่นะครับผมก็ต้องเข้าตากรรมการเนี่ยเนาะ
ครับ ครับผม
ต้องเข้าตากรรมการเนี่ยนะพี่น้องนะครับเพราะว่าแข้งขาเพิ่น
ครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่ครับพี่
ไง
ครับ
นะครับหางเงาเป็นพุ่มสวย
อ่างออกชัดเจน
นะครับ
ตัวนี้ก็อัตลักษณ์ดีคือกันครับ อัตลักษณ์มาเต็มเหมือนกัน
โอ้นะครับ
ครับกกหางพุ่มหางหางยาวครับ หางเลื่อยเข่าโอเคอยู่ครับตัวนี้
นะครับตาเตรียมพี่น้อง นะครับ
นิ่งๆลูกนิ่งๆหน่อย
งามเลย นิ่งๆนะครับเพิ่นกสิฮ้อนแน่ครับพี่น้องต้องขออภัยพี่น้องเด้อครับมาช่วงเที่ยงพอดี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะครับน้องเพิ่นกสิตื่นนะครับฮ้อนแดดแน่นะครับ
ครับ
กระเบื้องนะครับลำต้นลำโตนะครับผมก็ถือว่าสายตากรรมการก็
นิ่งๆมองฟ้านี่มองฟ้านี่
คักคือกันนะครับได้รองแชมป์อันดับหนึ่ง
ฟ้านี่
นะครับงานของอำเภอเพ็ญ นะครับก็เป็น นะครับเพชรนะครับประจำคอกประจำฟาร์มเลยนะครับตัวนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวชูโรงครับเป็นแม่บล็อกครับผม
ตัวชูโลกเนาะให้พี่น้องมาเบิ่งมาเยี่ยมชมมาหยังนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ผสมไปครับน้องตัวนี้
ผสมแล้วครับพี่ผ่านรอบแรกไปรอบสองจะฮอดวันที่21เนี่ยแหละครับ
อ๋อนะครับผ่านหนึ่งรอบแล้ว
ครับผม
ผสมพอได้เลยนะครับนี่
ผสม ท้องเอกครับ
ท้องเอกไว้เนาะผ่านหนึ่งรอบจะเข้ารอบสอง
ครับผม ครับผม
นะครับผม
สมโตนะครับ
ผสมตัวมากเนาะ
ท้องแรกครับ
อยู่พังงูเนาะ
อยู่พังงูนี่ครับของเสียสมเกียรติครับผม
พังงูบ้านเท่าไหร่เนาะ นะครับพี่น้องนี่ นะครับ ค้นหอกค้นหางเพิ่นนะครับ
มาลูกมาลูกมา
สมกับร่องแชมป์แล้วครับพี่น้องนะครับผมนี่ว่าธรรมดา
ครับ
นะครับผมวันนี้เพื่อนน้องเพื่อพี่เพื่อนน้องเพื่อนมาหานี่ แง้มแบ่งบ่น้องเลยนี่
ตัวนี้ราคาผมว่าบ่ได้บอกไว้ครับ
ค่อยๆว่าเนาะค่อยว่าเนาะ
ครับโทรมาครับ
ค่อยว่าค่อยว่า
มาสั่นกับมาหนาฟาร์มนี่ครับพี่
ครับผม
คันอยากได้ไปเลี้ยงไปเดินสนามต่อหรืออีหยังจังใดครับ
กะ
ครับโทรเขามาหรือว่ามาเบิ่งหน้ามาเบิ่งอยู่บ้านเลยครับ
ครับผม กะ มาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มดีกว่าเนาะนะครับมากินน้ำเย็นๆครับพี่น้องนะครับก็สิ
แม่นครับพี่ ครับผม
มาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเอานะครับ ราคามีอยู่ในใจทุกคนแหละครับพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ขอว่าเป็นหลังไม้
ครับ
นะครับของน้องเก่งนะครับผม
ครับผมเป็นหลังไม้ครับ
มื้อนี้ก็สิมีอยู่5ตัวนะครับที่
ครับผม
น้องเก่งเอามาให้ชมเนาะ
ครับ
นะครับผมมื้อนี้ก็ ไอ้ก็ขอขอบคุณนะครับที่
ครับผม
หยิบเปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับผ่านช่องทางของYouTube ช่องบ่าวตั้มนะครับพี่น้องนะครับก็ ดีใจนะครับที่น้องนุ่งเปิดคอกเปิดฟาร์มให้เยี่ยมชมนะครับก็ บ่ผิดบ่ถือเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมก็ นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย FC ไปนำ นะครับก็คันมักต้นโตก็นะครับมักตัวใดก็ลองสอบถามน้องเก่งเบิ่งนะครับ เปิดสุดตัวครับน้องๆอยู่นี่
เปิดครับผมเปิดทุกตัวพี่ครับ
นะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ แต่ผมมักตัวนี้แหละครับพี่น้องนี่ นะครับงามๆเลย
<laughs>
นะครับ สวยนะครับตัวนี้
ครับสวยครับ
ถือว่าสวยเลยนะครับผมเก็บ
แน่นแห้งตัวนี้
ประกวด
ครับ
นะครับนี่ ตัวนะครับ โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเนาะ
ผ่านสนามมาแล้ว
นะครับผมเอา นะครับแดดกับฮ้อน
ผมสะอ่อนต้นนี้ล่ะนี่
เฮ้ย
เออบอกพร้าวนี่
เนี่ยพี่น้อง
เออบอกพร้าวใหญ่แห้ง
กำลังผึ่งสวยเลยเนาะนี่
ครับผม
ก็ พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ ราคานี่นะครับ มาเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับเปิดพอตั้งกันมาเยี่ยมมาช่วยมาเด้อนะครับเดี๋ยวปล่อยน้องเลยครับผมปล่อยน้องเลยนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณน้องเก่งนะครับเด้อ
ครับผม ครับพี่
นะครับที่เปิดคอกเปิดฟาร์มให้มาเยี่ยมมายามนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต
ครับพี่ ยินดีต้อนรับ <laughs> ครับ
คอก อัปเดตฟาร์มให้เรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC นะครับพี่น้องเด้อครับที่เขามารับชมนะครับของฝากครับผมสะมาเรียฟาร์มนะครับในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องผ่านไปผ่านมาเส้นอุดรสกล
ครับ
นะครับติดถนนใหญ่ครับพี่น้องนะครับนี่ไปมาเห็นเลย นะครับไปมาถึงอะถ้าโทรหาน้องเก่งน้องเก่งให้เขาเบอร์โทรไว้นะเบอร์โทรอีก
088-0204462 ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณน้องเก่งครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณอะไรขอบคุณคำลังของเลยคร
ครับผมขอบคุณครับพี่จำคัรับนะครับ
บ